สวัสดีตอนนี้เรากำลังจะไปญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเครื่องอยู่ที่ vietnam เป็นเวลา กี่คืนวัน
สามทุ่มครึ่ง
9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง ก็เราเดินเราออกมาโซน departure เดินมาจนสุด gate 89 แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดนึง ก็จะเจอที่นั่งแบบนี้
นี่เจอที่นั่งแบบ นี้
Business class Business class sofa bed
สบายสุดๆ
สบายสุดๆ ตอนแรกเรานึกว่าจะได้นอนเก้าอี้แบบข้างหลัง นอนแบบนั้นนะไอ้ตั้งใจมานอนแบบนั้น แต่บังเอิญ
บังเอิญโชคดี
เออเวิร์เรามาโชคดีอ่ะ
ของสามสาว
เออ แล้วเรามาเหลือ3ที่ติดกันพอดีด้วยนะ เลิศสุดๆ เลิศมากๆเลย ตอนนี้อีกเช้าหนึ่งแล้ว เรารอทั้งหมดครบ9ชั่วโมงแล้วก็เมื่อกี้ลงมาอาบน้ำไม่ใช่อาบน้ำไปเช็ดตัวเฉยๆ มันจะมีห้อง shower อยู่ด้านโน้นแยกหญิงชายที่ชั้น G ค่ะ ตีเกือบตี 5ละ กำลังจะไปรอหน้า gate ของอีกเครื่องหนึ่งที่จะไปญี่ปุ่น มาถึงสนามบิน narita แล้ว ลมแรงมากเลยเมื่อกี้
新宿行きの列車となります。当駅に到着いたしましては、すぐにご乗車になることができません。
อลังการงานสร้าง
車内の清掃、整備の
ตอนนี้รอน้อง Nex ทำความสะอาดอยู่ เราแลก JR East Pass แล้ว แล้วก็ JR East ที่เราใช้ทริปนี้เป็น JR East นิงาตะ Area สีชมพู นั่ง Nex ได้เหมือนกัน
ตอนนี้อยู่บน Nex แล้วกำลังจะตรงไปที่ชินจุกุใช้เวลาประมาณ 52 นาที วันนี้เจอแต่อะไรช้าๆ เครื่องก็delay เข้าตม.ก็โดนถามนั่นถามนี่จุกจิกโดนเปิดกระเป๋าด้วย ก็มา JR Pass ก็เจอพนักงานบริการช้าอีก อะไรก็ดูไม่เป็นใจ แต่คิดว่านี่เพิ่งเริ่มต้นทริปเอง หวังว่าต่อจากนี้ก็จะมีแต่อะไรดีๆ เห็นซากุระอยู่หลอมแหลม แต่คิดว่าในเมืองคงจะยังมีอยู่แหละ มันอาจจะร่วงแล้วแต่ก็วิวตอนร่วงๆน่าจะสวยอยู่
รอบนี้เราใช้บัตร JR Pass ของ JR East นะคะ เป็น โซนเนียตะนางาโนะ Area ซื้อนอกญี่ปุ่น ซื้อที่ไทยจาก HIS อยู่ที่ 5,040 บาท ใช้บัตร JCB ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการรูดด้วย อย่างที่ทราบคือบัตร JR East เนี่ยสามารถใช้นั่ง Nex หรือ Narita Express มาจากสนามบิน narita ได้เลย
ใกล้ที่ ไม่เจอกันนานเลยนะ อีก2สถานีถึงสถานีชินจุกุ วันนี้อะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเลย เข้ามาถึงในเมืองก็ค่ำแล้ว ไปเที่ยวไหนไม่ได้เลย เดินหาที่พักอยู่แถวชิบุย่าไม่ใช่ชินจุกุ กำลังเดินไปแคปซูลโรงแรมที่เราจองกันไว้เนาะ อยู่ในย่านชินจุกุคึกคัก ทางเข้าโรงแรมแคปซูล นี่ อันนี้คือเตียงแคปซูลที่เราจะนอนกันนะคะ เป็นคล้ายๆโรงเย็น <laughs> คล้ายๆโลงศพ อันนี้คือรอบๆ ชั้นนี้เป็นชั้นที่เฉพาะผู้หญิงจะพักได้ เฮ้ย ของเรามันมีทีวีด้วย มีทีวีด้วยใช่ไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูข้างในอีกทีหนึ่งเนาะ เอ้แคปซูลนี้ชื่อว่า ชินจุกุคุยะคุโชไม มี shelf ให้วางกระเป๋าตรงนี้ จะมีร้านอาหารแล้วก็บาร์ อันนี้เป็นลิฟต์ขึ้นมาชั้น female จือชินจุกุ
อยากถ่ายลิฟต์มือถือนี่ก็
กันแถว เดินเล่นกันแถวชินจุกุ อันนี้คือข้างใต้สถานีชินจุกุ เราไม่รู้แหละกำลังจะไปไหน เดินไปก่อน เห็นเสื้อผ้าน่ารักน่ารักแล้วก็อยากช้อปปิ้ง เป้าหมายพวกเราจะไปที่ชิบูย่า
ยิ่งกว่า BTS บ้านเราอีกอะ
ดีเนี่ยมันไม่ได้เหงื่อ
อืม
มันยังอย่างมากก็แค่กลิ่นบุหรี่ ห้าแยกวุ่นวาย ห้าแยกวุ่นห้าแยกวุ่นสัตว์ แล้วเราข้ามไปมุมไหนวะเนี่ย ไป109ตรง HM นั่นน่ะเห็นปะ มันก็ยังตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวต่างชาติเสมอ เราจะไปตึก109อยู่ คิดก่อนนะว่าจะกินอะไร หมูชาชูกล้วยชุ่มๆไข่มะตูมไข่ดำๆ
อันนี้ 5 เยน 5 เยน อันนี้50
ได้ราเมงรอราเมงจิบเบียร์ก่อน ซุปอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เสิร์ฟเลยรู้แต่เห็นมีหมูก้อนๆอย่างนี้ก็เลยสั่ง เนื้อสับหมูสับ
ถูก
จากชิบุย่าก็มาฮาราจุกุ ถนนทาเคชิตะปิดหรือยัง ร้านเริ่มปิดไปเยอะแล้ว แต่คนก็น้อยดีนะ ออกจากฮาราจุกุเราก็จะมา ออกจากถนนทาเคชิตะเราจะมาไลเฟน เห็นเขาตกแต่งร้านใหม่ PS เนี่ย จำชื่อไม่ได้หมดแล้วกระต่ายชื่ออะไรนะ
โอ้ไม่ได้อะไรนี่
อะไร บ่าวไม่รอกันเลย โอ้ยอยากได้ โอ้ยของมันต้องมี นี่มันของของฉัน
เออใช่ใช่
จะ4 ทุ่มแล้วนะกินเครปที่ฮาราจุกุเป็น ก็จะโซมใช้ได้ ตั้งแต่เมื่อวานเย็น ยังไม่ได้นอนพักผ่อน
เอาอัดวิดีโอก็ไม่บอก
อ้าว
Will arrive shortly.
อัดเสียง
ยิ้มไปเถอะ
ทุ่มแล้วกำลังจะกลับไปฮาราจุกุกลับไปชินจุกุ
ชินจูกุ
ก่อนนอนขอ2 กระป๋อง แวะซื้อเบียร์แอลกอฮอล์ไม่มีกับแก้มไม่เป็นไรกินเครปมาเมื่อกี้อิ่มเนาะ
ได้มา400 เยน
อากาศไม่หนาวเลยประมาณกี่องศาได้แล้วเนี่ย
เนินมันเหนื่อย
4 ทุ่ม 2 นาที กำลังจะกลับที่พักแล้วชินจุกุเนี่ยนะ5 ปีที่แล้วหลงยังไง5 ปีมาแล้วก็ยังหลงอย่างนั้น นี่คือส่วนในล็อบบี้ของโรงแรม
ถ่ายใครอ่ะ
ถ่ายเนี่ย เป็นเมลังแล้วก็เป็นพรีเมียมมอล
ใช่
นี่คือด้านในของแคปซูลที่เรานอนกันคืนนี้นะคะ มีทีวีให้ด้วยแต่ไม่ได้ดู มีพื้นที่ว่างๆให้วางของนิดหน่อย มี control panel อยู่ที่หัวเตียง นาฬิกา ดูยากนิดนึง ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย มีทางหนีไฟให้ดูด้วย วันนี้ลาไปเท่านี้เนาะ นอนก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปคาวากุจิโกะ เจอกันค่ะ